นะ พร้อมนะ พร้อมนะสามสิบวินาที ใครไม่ต้องจับเวลาใครอ่านครบก่อนจับเวลาน้อยสุดอย่างนี้ละกัน อ่านจบอ่านจบประโยคก่อน
อ่านพร้อมกันใช่ไหม
ถูก
ครับ
พร้อมกันไปเลยพร้อมกันไปเลยเวลาเรามีน้อยนะหยิบคนละหนึ่งชื่อ อ่ะน้องเขาไม่รู้รุดมาสาธิต ข้างหน้าแพนทีน
อะไร อะไร
ตะโกน
สระแอสระแอพอพานนอนหนูทอทหารสระเอียหนู
แพนทีน อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเก่งภาษาอังกฤษเอ็กเซนภาษาอังกฤษได้ไม่ว่ากัน
ใช้ ใช้ศิลปินด้วยนะเว้ย
โอเค พร้อมหนึ่งหนึ่งใบแค่หนึ่งใบ
เก่งอ่ะนี่ขนาดเรียนจบนานแล้วเนี่ย
นะใครเสร็จก่อนยกไมค์ก่อนชนะเลยโอเคป่ะ เราอ่านก่อนสิเราอ่านก่อนเราค่อยใหม่นะโอเคนะ
ได้
พร้อม สามสองหนึ่งแพ้ดิ
แพทีโปวีแอร์โพส
แพนทีนโปวีโททันแคท
สะกดเลย
สระแอคอพานนอนหนูทอทหารสระอีนอนหนูสระโอปอปลารอเรือวอหวีวอแหวนสระอีทอสระโอทอทหารทอทหารรอรอลิงสระแอคอควาย
เรื่องเรื่องจบแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่พี่ พี่แคทครับ อันนี้
ลุก
อันนี้มันไม่ใช่สะกดแล้วพี่
พี่ตกใจมากเมื่อ
อันนี้มันอ่านนี่
ไม่แต่ฮามาก
เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ
เขาพูดหรือเขาอะไรกันเหรอ
วอมีเหรอปอปลารอเรือวอหวี
เออคือคือเราเราได้ทราบว่า ภาษาไทยมีคำแปลกๆมาวันนี้แหละ
ยังไงอะยังไงให้น้องไปเถอะสงสารน้อง
นะครับ เราได้ครับ
น้องก็พิการขึ้นเลยอีกแล้วให้น้องเถอะ
อ่าได้ได้ไม่เป็นไร
เอามา
คือจริงๆแล้วมัน
ขอรางวัลที่หนึ่งด้วย
จริงๆแล้วมันแปลกตั้งแต่ที่พิธีกรให้พูดพร้อมกันแล้วนะ
เวลามันน้อย คือถ้าตอนคอนเสิร์ตรุดพูดน้อยกว่านั้นอาจจะได้เร็วกว่านี้ เนื่องจากเนื่องจากมันลากยาวพี่ก็เลยต้องบีบเวลาอย่างอื่นนะ โอ้
ผมว่า
โอ้ โอ้ โอ้นี่หลอกแน่
ไม่ใช่
มาขอที่หนึ่งก่อนขอที่หนึ่งก่อน
ครับ อ่าฮะเชิญเลยเชิญเชิญ
นานๆเราจะพูดไม่ทันพี่พี่ต้องขอโอกาสช่วงนี้แหละ ขยับขึ้นหน้าเลยค่ะเมื่อหันจะเริ่มเอาลุกถ่ายคู่นิดนึงสิ ยังไงล่ะ อ่าขอรางวัลที่สองที่สามที่สี่ด้วยค่ะ รับรางวัลเหอะไม่ใช่งานแต่งงานเงี้ย อ่ามอบเลยเงี้ย มอบแล้วถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมเร็วค่ะเร็วค่ะ
ถ่ายรูปรวม
อ่าเวลามีน้อยนะจะอยู่ที่นี่ไม่กลับบ้านกันเลยใช่ไหมแต่ละคน มองกล้องหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวีนะคะขอบคุณสำหรับคาปูนะคะขอบคุณอาชแนลนะคะแล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนแต่ก่อนจากไป ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะให้ศิลปินฝากถึงผลงานกันนิดนึงดีกว่า อ่าหนุ่มๆเริ่มจากหนุ่มรุ้นก่อน
ครับ
ยืนก่อนยังไม่ต้องออกนะคะเออ
อ่าไปกันหมดแล้วล่ะ
สงสารน้องเดี๋ยวน้องไม่ได้ฝากผลงานอ่ะให้น้องฝากผลงานก่อน
ก็มี ซิงเกิลใหม่นะครับชื่อพยางค์เดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ปล่อยรักนะครับเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังกันนะครับ
ทำยังไง
แล้วก็อัลบั้มเต็มนะครับ ปลายปีได้ฟังกันแน่นอน
ครับนี่คือหนุ่มรุจเดอะสตาร์ครับ หมายเลขสองครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็มีละครนะครับ ซึ่งกำลัง on air อยู่ทางช่อง ห้า นะครับ ตราบาปสีขาวนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสองทุ่มยี่สิบ แล้วก็ซิงเกิลเพลงใหม่นะครับ มาจากไหนก็รักเธอ ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หกสามอย่าลืมโหลดด้วยนะ ขอบคุณครับ
มาที่น้องฟลุกกันบ้างค่ะ
ครับก็ โอ้ย
ยังไงอย่าอย่าบังน้อง
ก็ขอฝากผลงานไว้ในอ้อมใจ
อ้อมใจอ่ะ
ฟังเพลงภาษาไทย
เดี๋ยวนะ สุด ตั้งแต่ไปเล่นละครที่แบบแนวนี้มานี่ชอบเลยใช่ไหม
ครับ
มันเข้า
ลูกทุ่งลูก
ก็มี
สู่สายเลือด
ทุ่ง
มีซิงเกิลใหม่นะครับ
ครับ
นะครับ
แค่นั้นแหละ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้านะครับ แล้วก็เจอกับพวกเรานะครับ จากเรื่องหัวใจพลอยโจรได้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมกับแพนทีนนะครับ
ซิงเกิลใหม่คือซิงเกิลไหน
ใช่ครับผม แล้วก็
อย่าทักอย่าทักได้ไหม
เออ รู้บอกว่าเพลงเพลงอะไรครับ เพลงอะไรครับ
เดี๋ยวเอาหัวโขกป้องป้องตาย
ครับ
อย่าทักได้ไหมน้องซ้อมมาแค่นี้
งงอ่ะ
มา เข้าเข้าใจน้องหน่อย
งงนะ ครับผม
อ่ะมาฝากผลงานดีกว่า
ครับ อ๋อไม่มีอะไรจะฝากครับ ฝากหัวใจต้นแล้วกัน
แรงตรงนี้แหละก็จะเจอกับหนุ่มๆได้นะคะขอเสียงกรี๊ดกับรุจสิงโตฟลุกและต้นเดชจอด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเจอกับหนุ่มกันได้กับกิจกรรมของผลิตภัณฑ์ P&G ตลอดทั้งปีนะคะเราก็จะโรดโชว์กันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้คุณสามารถนะคะลงทะเบียนกับเฟซบุ๊ก